ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่น้ำเพนแอดแม่น้ำเพนอ่ามหารวยอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ใครที่ตามอ่างน้ำมนต์ของแม่น้ำเพนดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ที่ได้อ่าโชคจากแม่น้ำเพนนะคะ กับบ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรม วันนี้เราจะมาตามกันต่อฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้รวยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เข้าทั้ง สี่เจ็ดห้า และก็ เจ็ดเก้า ค่ะ แสดงความยินดีกับท่านผู้ชมทุกคนในช่องใน YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแม่น้ำเพนมหารวยด้วยนะคะ ทุกคนจะไม่พลาดคลิปหลายๆคลิปที่แม่น้ำเพนจะลงทั้งมีเรื่องราวในการแก้ไขเรื่องดวงกรรม และก็การเบิกทรัพย์สมบัติจากพญานาค และก็มีอีกหลายทาง ไม่เพียงแค่มีแนวทางโชคลาภอ่างน้ำมนต์ให้เท่านั้นนะคะ ก็ขอจากบ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะ ทุกคนคะงวดหน้ามาตามกันต่อนะคะ แอดแม่น้ำเพนจะลงให้อ่างน้ำมนต์ของปู่ย่านะคะ อ่างน้ำมนต์ประสิทธิ พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิ ใครรวยกันบ้าง คอมเมนต์และแชร์ต่อๆกันไป และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดแม่น้ำเพนมหารวยด้วยนะคะ ทุกคนคะฝากด้วยนะคะ ฝากช่องแอดแม่น้ำเพนมหารวยด้วย ทุกคนอย่าลืมอ่าได้โชคลาภแล้วเป็นสะพานบุญช่องนี้ทำมาเพื่อเป็นสะพานบุญทั้งให้ข้อคิด ทั้งให้แนวทางโชคลาภทุกคนเข้ามาแล้วจะได้มีสิ่งดีๆ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ หรือว่ามาเข้ามาเป็นอ่าส่วนหนึ่งในตรงนี้ขอให้ทุกคนรวยๆกับอ่างน้ำมนต์มนตานาคามหารวยนะคะ อ่างน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มนตานาคามหารวยเข้าทั้งสี่ เจ็ดห้าและก็เจ็ดเก้านะคะ อย่าลืมทุกครั้งก็คือถ้าใครได้โชคได้ลาภจากแอดแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สาธุค่ะ ขอให้รวยงวดต่อไปงวดนี้เจ็ดเก้าและก็เจ็ด สี่เจ็ดเก้านะคะลูกค้าขอให้ทุกคนรวยๆค่ะ ทุกคนค่ะทั้ง เอฟ ซี แล้วก็กัลยาณมิตรและท่านผู้ชม ขอให้รวยๆตามต่องวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ อย่าพลาดนะคะ จะลงให้วันที่ สิบหก สิบห้า ตอนเช้านะคะ ถ้าฝันอะไรติดตามฝันแอดต่อนะคะ ว่าแอดจะฝันยังไงต่อขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแอดแม่น้ำเพนมหารวยด้วยนะคะ สาธุค่ะ